วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมพรีเมียร์ลีกของเวลส์นะครับก็ลงแข่งขันเวลา 01:45 นาทีนะครับเป็นการพบกันระหว่างคาร์ดิฟโมโทโพลิแทนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ปอติไพนะครับ ก็เรามาดูผลงานตารางคะแนนในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านลงแข่งขันในลีกไปแล้ว 3 เกมนะครับชนะ 2 แพ้ 1 นะครับยิงได้ 7 เสีย 5 มี 6 แต้มนะครับอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้ว 3 นัดเช่นกันนะครับก็ชนะ 1 แพ้ 2 นะครับยิงได้ 2 เสีย 4 มี 3 แต้มนะครับอยู่อันดับที่ 8 ของตาราง สถิตินะครับทั้งคู่ก็พบกัน มาแค่ 2 เกมนะครับในปี 17 และ 19 ก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านชนะ 1 เสมอ 1 นะครับยังไม่แพ้นะครับ ก็เรามาดูราคากันเลยนะครับราคาแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกนะครับจ่ายน้ำ 0.93 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 0.88 ให้ทีมเยือนนะครับปัจจุบันราคาแฮนดิแคปก็ยังคงให้เจ้าบ้าน คาร์ดิฟ เป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่ 3 ลูกจ่ายน้ำ 0.93 ให้ฝั่งสูงนะครับจ่ายน้ำ 0.88 ให้ฝั่งต่ำปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาก็ยังคงอยู่ที่ 3 ลูกนะครับ ต่อมาเรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 1.53 นะครับพูเสมอเต็มเวลาจ่าย 4.50 พูทีมเยือนชนะจ่าย 4.33 นะครับปัจจุบันราคาพูมีการปรับขยับไปเพียงเล็กน้อยนะครับก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับลดลงนะครับจ่าย 1.50 พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 4.33 พูทีมเยือนชนะจ่าย 4.33 เช่นกันนะครับก็จากเรทราคานี้ผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย 1.50 ของบอลที่ต่อ 1 ลูกก็ยังการันตีว่าหน้าบอลต่อนั้นจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ส่วนพูเสมอเต็มเวลานะครับจ่ายถึง 4.33 นะครับก็ยังสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลต่อสนับสนุนให้มีสกอร์นั่นเองนะครับส่วนพูของทีมเยือนจ่าย 4.33 นะครับก็ยังหน้าบอลยังสู้ได้นะครับก็ถือว่าไม่ได้ขาดนะครับก็มีโอกาสทำประตูทีมเจ้าบ้านได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ดังนั้น VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับคาร์ดิฟ โมโทโพลิแทนนะครับ ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับเป็นกลุ่มฟรีรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ15 บาทนะครับท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด5คู่ต่อวันเพียง15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้สมาชิก VIP ทุกท่าน โชคดีขอบคุณครับ